งานประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่ 15 พุทธศักราช 2565 กระทรวงสาธารณสุขจัดงานประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่ 15 พุทธศักราช 2565 โดยมีวัตถุประสงค์ในการประชุมดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ก็เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้นวัตกรรม เทคโนโลยีทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ความสำเร็จในการขับเคลื่อนนโยบายและกฎหมายด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม 2. เพื่อการสานสัมพันธ์และสร้างแรงจูงใจในการดำเนินงานด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม ทั้งในระดับนโยบายและระดับปฏิบัติการ ระหว่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุข สหวิชาชีพและเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศ และ 3. เพื่อสร้างกระแสให้สังคมตระหนัก และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อประชาชนสุขภาพดี
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดประชุมในครั้งนี้นะครับก็ ในส่วนของกรมอนามัยเนี่ยก็ดูแลในเรื่องของตัวระบบส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับ เราทำงานบนฐานขององค์ความรู้แล้วก็วิชาการเพราะนั้นก็จะมีการจัดประชุมวิชาการเนี่ย มาอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่15เพียงแต่ว่าครั้งนี้นะครับจะมีความต่างนะครับจากที่ผ่านมาเนี่ยอยู่2ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกก็คือนะครับ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กับโควิดเพราะนั้นรูปแบบการจัดประชุมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัวออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ครั้งนี้จะผสมนะครับทั้ง onsite กับออนไลน์แล้วก็จะเป็นลักษณะนะครับที่จัดให้สอดคล้องกับสถานการณ์การระบาดของโควิดนะครับส่วนที่2อยู่ก็คือทีมงานในครั้งนี้เนื่องจากว่าด้วยสถานการณ์ของตัวโควิดนะครับที่คลี่คลายลงนะครับเพราะนั้นการที่จะต้องดำเนินการให้สมดุลทางด้านสุขภาพ ทางสังคมและเศรษฐกิจควบคู่กันไปทางด้านนี้จึงมีความจำเป็นเพราะนั้นสังเกตได้จากทีมงานนะครับครั้งนี้ก็คือตัว Healthy Active Living นะครับ Beyond COVID หมายความว่าก้าวผ่านช่วงโควิดเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีนะครับภายใต้สิ่งที่เราเรียกว่าวิถีชีวิตใหม่นะครับซึ่งปรับให้สอดรับกับในส่วนของความเป็นปัจจุบันและก็อนาคตที่มีโอกาสและก็ความท้าทายมากขึ้น หัวข้อหลักๆเนี่ยก็จริงๆมีหลากหลายนะครับแต่มันจะครอบคลุมอยู่3ด้านด้วยกันนะครับ ด้านแรกก็คือในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพในเชิงกลุ่มวัย นะครับทางด้านนี้เนื่องจากว่า ที่ผ่านมาเนี่ยผลกระทบของตัวโควิดเองเนี่ยส่งผลกระทบกับกลุ่มเปราะบางค่อนข้างจะมากขณะเดียวกันเราก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เราเผชิญความท้าทายก็คือเด็กเกิดน้อยนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยจำนวนค่อนข้างมากตอนนี้เรามีเด็กเกิดเนี่ย ต่ำกว่า 600,000 คนแล้วนะครับแล้วก็น้อยกว่าเมื่อเทียบกับคนที่เสียชีวิตในแต่ละปีเพราะนั้นเนี่ยการเกิดที่จำเป็นต้องทำให้มีคุณภาพเนี่ยพร้อมกันนั้นเนี่ยก็ต้องจัดในเรื่องของระบบการดูแลนะครับโครงสร้างของประเทศเนี่ยที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนี่จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ส่วนที่2ก็คือเรื่องของตัวระบบอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับสถานการณ์โควิดทำให้เรายกระดับในเรื่องของสุขลักษณะ นะครับตัวสุขาภิบาลและการอนามัยสิ่งแวดล้อมของสถานที่ก็คือกิจการกิจกรรมต่างๆหรือแม้กระทั่งที่สถานที่สาธารณะเราก็ไม่อยากให้เรื่องเหล่านี้เมื่อโควิดผ่านไปแล้วเนี่ย เรื่องเหล่านี้หายไปหมดเพราะพวกนี้เป็นผมใช้คำว่าตัว ปัจจัยพื้นฐานนะครับของการที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดีแต่ส่วนที่3ที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับแล้วเราก็ผ่านโควิดมาท่ามกลางสถานการณ์พวกนี้ก็คือ ภาวะที่เราต้องสร้างให้ประชาชนเนี่ยมีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่เราเรียกว่า health literacy นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยข้อมูลมันท่วมท้นไปหมด มีทั้งข้อมูลจริงข้อมูลเท็จนะครับข้อมูลที่ถูกบางส่วนต่างๆเหล่านี้หรือไม่ก็ข้อมูลที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะมากมายเพราะนั้นนั่นก็หมายความว่าต้องสร้างให้พี่น้องประชาชนนะครับทั้งระดับบุคคลระดับองค์กรระดับชุมชนนั้นเนี่ยมีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่จะจัดการตนเองและก็จัดการคนรอบข้างทางด้านนี้ให้มีสุขภาพชีวิตที่ดีนะครับ